คีรอน อ้อนชัยภูมิ ชาวสมุทรสาครที่มีเชื้อสายชัยภูมิวัย ยี่สิบห้า ปี อดีตกัปตันเทพศิรินทร์ชุดจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ ยี่สิบแปด ดี เอส เอ หนึ่งสามสอง ดาวรุ่งที่ปราสาทสายฟ้าจับเซ็นสัญญาเป็นทีมแรก แต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ แต่ส่งชื่อในทีมชุด บี เมื่อปี สองพันสิบเก้า ล่าสุดยิงประตูทีมเก่าให้พีทีประจวบขึ้นนำบุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ ในเกม Thaileague เลขาเดมาเล่าให้ฟัง คีรอน ชื่อเล่นชื่อรอน เกิดปี สี่สอง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็กซ้าย ติดทีมชาติตั้งแต่อยู่เทพศิรินทร์ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น ยู สิบเก้า คว้าแชมป์สี่เส้าที่ฮ่องกง และ ยู ยี่สิบสาม มีรายชื่อติด ยี่สิบเก้า คน หลุดไม่ถึงรอบ ยี่สิบเจ็ด คนที่เดินทางไปแข่งชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลีย รุ่นโจนาธานเข็มดี และชนภัทรบัวพันธ์ หลังจากเล่นให้บุรีรัมย์บีในปี สองพันสิบเก้า รอนถูกปล่อยยืมมาตลอดทุกปี ผ่านการเล่นลีกอาชีพกับ ห้า สโมสร ราชประชาใน Thaileague สามโปร ช่วงโควิด ลงไปเพียง สอง เกม จากนั้นย้ายไปเดอะบิ๊กแบร์ นนทบุรียูไนเต็ด ส.บุญมีฤทธิ์ สองฤดูกาลครึ่ง ลงรวม สี่สิบเจ็ด เกม ยิง หนึ่ง ประตู สองพันยี่สิบสอง ย้ายไปตราดใน Thaileague สอง ครั้งแรกของเขา ลงไป หนึ่ง เกม และหมดสัญญากับบุรีรัมย์ ปีต่อมา สองพันยี่สิบสาม เลกแรก เล่นให้มาลาเรน่า เอฟซี ใน Thaileague สาม ในสัญญายืมตัวจาก พีที ประจวบ ลง สิบสอง เกมยิง หนึ่ง ประตู และเลกสอง ย้ายไปแพร่ยูไนเต็ดใน Thaileague สอง ลง สาม เกม และล่าสุดในปีนี้ย้ายมาต้นสังกัด Thaileague กับ พีที ประจวบ เอฟซี ลงไปแล้ว เจ็ด เกม ยิง สอง ประตู ภายใต้โค้ชเรือจ้างสะสมพบประเสริฐที่ให้โอกาสเด็กวัยรุ่นอยู่เสมอ
สั้นกับประสิทธิ์
และเป็นที่มาของกฎการยิงประตูทีมเก่าใส่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในการเล่นระดับไทยลีกเพียงปีแรกของรอน
ประสิทธิ์ วาง วางมาบอลทะลุถึง คีรอน คีรอนหลุดเดี่ยวจับยาวยูนิโกยังตามยิงได้ตรงนี้แสกหน้าของไทยลีกหนึ่งศูนย์ที่ประจวบขึ้นนำเลยครับโอ้โหโอ้โหเกิดขึ้นเลยครับ